อิ่วอิ่วอิ่ว
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อ่า
หากระตื่น เออ
ตื่นแต่เฮิงละได้ทางนี้
ตื่นแต่เฮิงเติบแล้วเขาก็ได้ไปส่งเคยบาทเนาะ
แต่เฮิงคือการ ได้บ่เมื่อคืนนี่เราบ่ได้กันบ่
เฮ้ยไปเมียนบวงนะเช่น
โอ้ เออ
บ่
เขาบ่ได้มา
กูบ่ได้มาเลยได้ บ่ได้มา สบายดีพี่น้อง
เจ้าเอื่อย ประมาณสามคันโหลดพี่น้องว่าสิไป แต่บ่ฮู้ว่าสิไปได้จักคนเนาะ
ไอ้อันน่ะจูงัวมันน่ะ
ยอดเช้าอยู่บ่
เอ้ยอย่าด่าอย่าบอกอย่าบอกงัวนั่น
เจ้าสามสิบอยู่บ่
เอออันงัวเพิ่นบ่อันอันผูกไว้เมื่อวาน
โอ้ย จุก
สิไปส่งเคยพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้วเนาะเฮือนประดำกับ
เจ้าเอื่อยแม่อีน้อย
ทางไงดำกับสี่เลย
อีน้อยเปิดโรงเรียนมื้อไหน
สามมันไป
คิดนั่นอ่ะพุ่นแหละ
วันจันทร์
มันจัดนั่นน่ะ
เออ ปู่ พอพอปู่ยังขี่รถหวนไปไสเนาะ
ก่อนไปว่ายัง เขาไปเอาเขาแก่ไป
ไปเอาลุงตั้งบ่จ๊ะ พญาตุ้ยก็สิได้ไปอยู่บ่พญาตุ้ยฮะ
จะลืมเข้าไป
ไม่ยัง
อันว่า
เราอ่ะคันเมื่อยเขาบ่ไปแล้วเราอ่ะ
เนี่ย
เจ๊ดำก็กำลังจูงงัว โอ้อาย
เอออ่ะ
อายใหญ่ทางคนในปังเฮา
ทั้งนะฟังกับเมียกับไปนะปากซองมันนี่นะ
ไปหยัง
ไปงานแบบนี้แหละงานดองคือกันนี่
อ้าวพี่นางทางนั้นก็ได้
เออเมื่อวานนี่ก็
สาม สี่เฮ้ยไปสี่เฮ้ยไหลรถ
งานเขาคือกัน
เฮ้ยเจดำสี่
ล่าสุดพี่น้องว่าเจ๊ดำก็ก่อนสิไปส่ง ร้านร้านซ้ายก็จูงงัวอยู่บ่ได้จักเทื่องัวก็ได้ ให้มันได้มันโลดให้น้องสลาต้มกินผู้เดียว
โอเค
จะซ้ออะไร
อ่ะคือ
ต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ดำเฮ้ยละไผอยู่มื้อนี่นะ บ่ไก่ก็ไปบ่
อืมอันไหนก็มั่ง
ภายในหัวข้ามอีก
โทน
เออ
เออ
โธ่
ช่องตัว
ทั้งหลายเขาเราว่ามาก่อนใกล้เพิ่นละมาน้ำลังมา
เออ
มาแล้วก่อนไก่ห้ากับเมื่อล่างน่ะ
โอ้
อาอาดามอาดาม บัดเมื่อเชื่อเมื่อนำ
ไปจอยข้างบ้านเพิ่นมอนเด้ยโหลดน่ะเพิ่นล้างบ้านพู้ สายค่าน่ะ
แม่มันได้สั่ง
ไปแม่
มา
<coughs>
ไป ไปนะบ่แม่
จักโทรมาถามว่าไปจักโมงอา
นี่แต่คันว่าแล้วเฮานี่ข้าวเนาะเอ้ยใช่กระตุกกินข้าวแล้วกว่านี่เด้
ตอนนี้กินข้าว
โจ๊กกินตีเขาเนี่ยยังไม่มีจะกิน
ไม่น่ากินไม่จกกินจกกินนี่แหละบ่ายกินแล้วกินแล้วก็คืนก็บ่อยากลงกินเลยมันเช้าโพด
เอาไปหาแม่ปะ โอ้พวกนี้มันอาบน้ำกันอยู่เหรอยังสูบเก่า
ไป
อีเอิญกับลูกสาว
ให้บอกอย่ามา
แต่ว่า
ความพาวแห้งพี่นางเขาบ่ได้กินหรอกข้าวเช้าว่าซะ
คนมาแบบห้องวันค้านเนาะคือว่าย่านเรามา
อีน้อยมีมีเพชรอีแม่สอนอยู่ เทนเทนโทรหาแม่ยายสอนลูกละ เทน
มึงบ่นัดเขาแต่เช้าเด้อ แบบมึงว่านเขาคือนัดเขามาแต่ดึกแท้
บอกว่ากันเนาะ
โทรให้แม่สอนค่ะ อีแม่แล้วละบ่ซะ
หนู
ป้าตอนน้องมอดก็บ่ได้อันนี้ส่ง หึ แม่แม่มึงโทรมาเมื่อคืนบักมอดไปไสซะ อ้าว
น่าไปตัวหา
<coughs> โทรไปมึงบ่รับ
ห้าม ไปตาม
อ้าว <coughs>
เราไปไปเห็นงานครับ
เฮ็ดงานไส อืมสารเพชร
ไปงานงานไปงานที่ตะวัน งานหมูกระทะ
เออหมูกระทะนี่มือเปื้อนเลยได้สู้
ไปท่องเบิ่งมืออื่นเนี่ยไป
มือนี่ไปเฮ็ดงานน่ะ อ้าวงานไส ไทยพุอ้าว ล่าสุดมันสิไปเฮ็ดงานละบาดนี้เมียสิไปอยู่
จากนั้นเราส่วนล่ะ เขาว่าบ่ฮู้
เฮ็ดงานหมูกระทะ <coughs>
เฮ็ดท่าเด้ ไปท่าสามคนเขาใครเฮ็ดเอาแล้วก็ไปเขา
ล่าสุดน้องมอสไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs>
ไปไม่ได้มีไงวะมียังหา
ป้าถูร้านจะโคตรจุ ร้านจะโคตรพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันหล่อมันนี่ บักห้อยเดือห้อยถาดนี่ ไปหาเราแล้วหาอ้ายก็ไปไปรถมารถมาพู
นะอีพอเขาเขา เขาไป
<coughs>
แม่เอาพูด
อีแม่แล้วแล้วบ่แม่ อีแม่แล้วแล้ว
พาก็ออกมาจากห้องน้ำ
เตรียมตัวแล้วบ่
ยังยัง
เตรียมตัวเตรียมตัวแม่
เอาไปเด้อแต่งตัวไปเด้อ
พี่ลูกลูก
โอเค
มาอยู่สวนให้แน่มีใครอยู่สวน มาเดี๋ยวนี้เด้อเขาจะไปเลย
หัวกินอะไรข้างๆมีบ่
สบายดี
บ่ได้บ่ได้หายไปได้
ใครจะไปกินหมูนะ
กูน่ะเกิบเมื่อมันสร้างบ่แม่นนะจะเกิบไผ
สวงแล้ว
เอ้ย มาแรงต่อได้
เสื้อตัวหนึ่งสาดพื้นหนึ่งผ้าห่มพื้นหนึ่งหมอนหน่วย
<coughs>
มาแต่งได้จ้ะมาแต่งเอาไปอีก
หนึ่ง บ่แล้วบ่แต่งก็บ่ให้แล้วเฮาให้เลย
บ่แต่งก็บ่ให้
อ้าวล่าสุดเจแสดงยังบ่มีหมอนกับผมให้ลูกอยู่
ก็ตอนส่งนี่แล้วเอาไปให้ลูกอ๋อ
บ่อน บ่อนอยู่บ่อนนอน
เว้ากันแล้วว่านี่จะเว้ากับไผแบบมาแต่งเอา
มันบ่แม่นมันบ่แม่นเครื่องอันนั้นได้เครื่องเฮาให้ลูกเฮาไปนอน
แม่
เป็นครอบเป็นครัว
รถจอดในสนาม
แนวมัน
แนวมัน เออ
ไปแล้วแล้วก็แล้วเสื้อพื้นหนึ่งผ้าห่มพื้นหนึ่ง
ให้แล้วแล้วก็แล้ว
หมอนหน่วยหนึ่งสาดพื้นหนึ่ง
ว่าตะบ้าน มีฮอดปลาเข่าบ่แล้วกันอยากให้ลูก
บ่ยังไงผ้าเข่าก็ติ๊บเข่าติ๊บหนึ่งมันอะไรกันแหละ
พี่น้องแตกสวดเต็มตารางแล้ว
ขึ้นมากินข้าวเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดีแม่จอย
สบายดีเอื้อยใหญ่เฮานอนเมื่อคืนเนี่ยอย่าบอกเด้อเช้ามามาสิห่มให้เฮานอนห่มนะ
ว้าย
โอ้ยโอ้เจนะแดงแตงปลาเขา
สบายดีพี่น้อง
มามากินนี่แล้ว เทนมากินข้าวกับแม่นะเทน
ว้ายกูยัน
มาเด้อมาเด้อพวกกันนะคือมากินข้าวเด้อ
กูยัน กูยันน้องน้องหนาว
ขัวซีนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
กูยันน้องกูหนาว
ซีนแล้ว
ก็บ้าเอาหายเถอะวะ
มากินข้าว
น้อง คือจูอยู่ โอ้ยเจ๊เตือยกูได้สู้
คือมาลูกหลานมากินข้าวลูกหลาน
มาเด้อ
บ่อยากบ่
มันบ่มีแน่ มากินข้าว
ยัน
กินแล้วมากินอยู่ไส มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกูยันเจ็บ
ป้ามา
แล้วเราบอกเทนอยากมาของนั่นนี่
จ้า
พี่เทนกินข้าวพี่เทน
มากินข้าวไหมลูกโอ้ย
เอากินข้าวไปเบซบ
กูก็ห้องมึงดอมคือสิบ่กินข้าว มากินข้าวกินข้าว ไปดึงมา ดาดปัทนี้ได้บัดนี้
เอา
เอาเด้อ
เขามาเอื้อยเขามาเอื้อยจอย
อืมอืม
กินบ่ข้าวนะ
เอ้ยดังเลย ไอ้สั่งกูดู
ห่วยบ่กินบ่ได้ไปได้อเฮ้ยเองลูกเห็ดตั้งแต่เช้าๆพู้น
นะซื้อข้าว น้องสาวคุณ
ไปเห็ด
เพิ่นแล้ว
มาบ่จะเห็นเพิ่นได้
โอ้ย บ่แหละมีแต่คนงามมาแล้วมาเฮ็ดอยู่ในนี่ประจำ
ตามคนไทยเฮาเนาะ
หาเราคนดูหาเราเฮ็ดประจำหั่น
มีแต่เจ๊เตือนมาเห็นบ่
อืมอืม
อืมมีแต่เจ๊เตือกับเจ๊หน้าแดง
เพิ่นมาเห็ดทำบริกินน้ำเพิ่นได้
แม่น้ำคอน
เพิ่นมาเห็ดทำบริกินน้ำเพิ่นได้
บีบ บีบน้ำมากินเฮ้ย แกงเข่าเด้
มาหน้ามาหน้าเฮ้ย
แม่จำเป็นสกู
เขามานะให้ทำแขก
กินข้าวได้ลูกเด้อ ก็บุกไปก็ยังยังยังอยู่
อืม เนี่ยมาร้านเนี่ย ร้านกับเขา
อืมมาฮะ
เข้ามาเข้ามา
อีอันนี้ก็คัดจะมา
เฮ้ยกูไปเห็นเพิ่นนอน
ใหญ่ตัวนี้แห้งกันใหญ่
กองยังยอกคือบักหญ้ากูเนี่ยมาบักหญ้ากูบ่ทันได้ตื่นดอกปานนี่
ก็ดักก็ดักก็ดักบุกเลย สบายดีพี่น้อง
ตาตก
ลุงแหล่บอกกินมาลุงแหล่
โอ้ยไปถามลุงแหล่เจ้าหน่ะซ้ำเธอออกเลย
มึงใหญ่ใครกันหัวเข่าครับ
อืม ขอบคุณค่ะ ผู้แม่แม่ขอมาข่าวผู้เขาในตัวนะ รอบรอบรอบ
ง่ายอันนี้นะ
ตื่นมาสิกินซะก่อนจังมาบ่มีตื่นมามากินนำกันโลก
เออเสียเอื้อย เลือดพี่นางบัด
ยับไปในกูอ่ะเสี่ยวเด้
พี่นางน้อยแล้วบัดนี่นะแม่หักพอน้องมด
เกิดคือทอด เกิดคือทอดไข่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวมาแล้วก็กินลูก
เจ๊กู เจ๊กูสิขึ้น
พี่นางเราอะกับหัวของแม่มาแต่เช้าเราก็บ่ได้กินข้าวแล้วเราอะ
เอิญมันหับอยู่แม่บักแทนนะ
พี่นางทางในจานนะ
มาเลยเดี๋ยวนี้
เอิญ
มาแล้วคนน่ะ
แม่บักแทนมันหับอยู่
กินข้าวทางนั้น เอาเข้าไปเลยติดข้าวก็ได้
อืม
จกไป
<coughs>
ง่ายเลยเฮ้ย ไปช่วยเขา
แล้วแต่แน่ปอกอ้วน
บ่อ้วนก็สิไปบ่
เนื้อเขาจกก็จกก่อน
ให้มาไปแล้วเธอดิสู้คือกันไปเบิ้ง
น้องสาวกูหอดอะไรอัน
ทางใหญ่กับทางน้อยบ่
เออมออยู่ทางดำกับทางแดง <coughs> บางทีอาจจะหูจักกับพ่อใหญ่ก็มี
หูจักเขาเจ้าเคยลงมาอยู่
เอาพ่อใหญ่มอนนะบ่จัดลงมาเลยเลย
อืมเราเคยลงมาประจำเลย
ว้ายก็มาสั้นแหละ
แล้ว อืม
เราหูเจ้าหอนเฮือน
ต่างกันแย่
เฮือนเฮือนจุ้เจ้าขางหลังนั่นเราอ่ะ
อืม
เราลงมาประจำเฮือนพ่อใหญ่แก้วบ้านน้อย
เองก็คนหน้าคุ้นๆเนาะเนี่ยพ่อใหญ่
อืม เก่งกับปรากฏว่าเคยเห็นนะ
ว่าบ่ได้สั่งเมียบักแขก สั่งหน่อไม้ไว้จักสองโลว่ะ แวะสั่งหน่อไม้ละเช้าหน่อยเด้อ
มึงบอกให้ซื้อเอามึงบอกให้ไปเนาะ
เออบ่ได้จะไปซื้อเนาะ
กินลูกหลานกินมาเองนะลูกเด้อ
ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
กินมาเองลูกหลานแม่
ข้าวนั่นบ่ได้อุ่นเขาเย็น
สบายดี